จุด snipe ทองวันนี้นะครับ ถือว่าเอาเป็นจุดซิ่งก่อนดีกว่า จุดซิ่งนะครับ buy now นะครับ 1960.44 เพราะว่าตลาดเนี่ยเปิดราคานะครับ เปิดราคาสูงกว่ากรอบ Fibo ของผม แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นหน้า buy มากกว่านะแต่ส่วนของจุด snipe เนี่ยไกลหน่อยนะครับ ปักไว้ก่อนนะ ถ้าใกล้ฝั่งไหนค่อยเข้านะครับ จุด sell อยู่ที่ 1971.05 จุดไม้ตายเลย 1971.05 มา TP ที่ 1964.95 ตามพิกัด Fibo 170 นะครับของผม แล้วก็ถ้าตลาดเนี่ยลงมานะครับ ค่อยดัก 115 นะครับ ราคา 1950.54 นะ มา TP ที่ 1957.75 เทคนิควันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้เลย ส่วนข่าวมารัวๆนะครับ ตอนทุ่มครึ่งแต่ไม่ใช่ข่าวสำคัญ ราคาส่งออกราคานำเข้าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวทั่วไปนะคืนนี้นะครับ ก็ลุ้นตามเทคนิคปกติขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีครับผม